psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็มเทค ชัดชัวร์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สองทุ่มตรงและช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ กับเรื่องราวดีๆทั้งหัวข้อของการตลาดนะคะ รวมถึงการทำธุรกิจและที่สำคัญค่ะ บางเทปเราจะมีมุมมองของการพัฒนาตัวเองที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ และสำหรับเทปนี้เองค่ะ เป็นความต่อเนื่องจากวันจันทร์ที่แล้วนะคะ กับเรื่องราวของการทำงาน แปด ชั่วโมง ซึ่งมีการวิจัยมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ ว่าจริงๆก่อนหน้านี้อาจจะมีการทำงานที่มากกว่านี้ แต่ แปด ชั่วโมงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็คนเราเนี่ยอาจจะใช้ศักยภาพของตัวเองได้มากที่สุดนะคะ แต่ใน แปด ชั่วโมงนี้ก็มีการศึกษาอย่างละเอียดเจาะลึกลงไปอีกค่ะว่าเราควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือมีการทำงานเนี่ยควรที่จะสักประมาณชั่วโมงครึ่งหรือประมาณเก้าสิบ
อ่า
นาที แล้วก็อาจจะมีการพักบ้างนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่แต่ละคนเนี่ยก็มีความยืดหยุ่นแล้วแต่งานแล้วแต่บุคลิกส่วนตัวละกันนะคะแต่ในวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันลงไปอีกค่ะ
อืม
ว่าในในช่วงเวลา เก้าสิบ นาทีของการทำงานเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เราดึงศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาใช้ในการทำงานเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมีคุณภาพมากที่สุดนั่นเอง
เก้าสิบ นาทีที่เขาบอกก็คือเป็นการโฟกัส ถ้าเกิดเรามีโฟกัสที่ดีหรือว่าเรามีการมีสมาธิแน่วแน่จดจ่อกับมันได้ดีเนี่ยแสดงว่า เก้าสิบ นาทีนั้นจะเป็น เก้าสิบ นาทีที่ทรงไปด้วยพลังแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ
ค่ะ
เขาก็เลยมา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 ขยายความกันต่อเลยว่าแล้วทำยังไงล่ะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอีก แต่คนนี้เริ่มดังแล้วนะ
ค่ะ
คนนี้ถ้าเกิดว่าไป search ในเน็ตจะเจอละ ชื่อจัสตินการ์ดเนอร์ จัสตินการ์ดเนอร์เนี่ยคือเอาเรื่องของตัวคลื่นสมองมาขยายความต่อ ถามว่าทำไม เอ่อ เขามีการทำการทดลอง จะมีจะมีหลายๆช่วงเนี่ยก็คือที่คนเราสามารถทำเกมเล่นเกมเล่นอะไรหลายๆอย่าง แล้วสามารถแยกแยะความแตกต่างอะไรบางอย่างได้
ค่ะ
การแยกแยะความแตกต่างได้หมายความว่าเรามีโฟกัส
อืม
เรามีเรามีสมาธิ เหมือนกับนี่เคยสังเกตไหมมันจะมีรายการบางรายการที่ว่าเอาคนมาเต้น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 ขณะที่เต้นเต้นไปไหมนะ มันจะมีตุ๊กตาหมียักษ์เดินผ่าน
ค่ะ อืม
แล้วคนก็มองไม่เห็น
อืม
แต่มันจะมีคนประมาณสามคนจากในร้อยคนน่ะ
ค่ะ
ที่มองเห็น
อืม
ถามว่าคนพวกนี้คือแปลกไหม ไม่แปลก คือเขาอาจจะมีนี่ไงที่บอกว่าเขาอาจจะมีการฝึกมาค่อนข้างแล้วก็เห็นแล้วว่าความแตกต่างตรงนั้นคืออะไร
ค่ะ
อันนี้ประเด็นคืออะไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝึกฝนกันได้
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็เราเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถเห็นความแตกต่างอะไรเลยเนี่ยทุกอย่างเป็นสีเทาไปหมดชีวิตอะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วคือสามารถทำได้ทันที
ฝึกฝนหรือดูเฉลย <chuckles> เพราะจริงๆคือสารคดีเรื่องนี้ คือดีแล้วก็นิกเองก็มีโอกาสได้ดูเหมือนกัน แต่ก่อนที่เขาเฉลยอ่ะเราก็ไม่ได้สังเกตเราก็ไม่รู้คือเราจะเป็นคน
อ่า ไม่รู้ เราก็ไม่รู้
เก้าสิบเจ็ด คนนั่นแหละนะคะ
อ่าแต่อย่างที่บอกไงสมมุติว่าเราเรามาฟังเทปนี้นะต่อไปคุณจะเห็นหมีคุณจะไม่เห็นคนเต้นแล้วคันนี้
ค่ะ
อันนี้คุณจะเห็นไอ้แค่สิ่งเดียวโอ้โห
เราจะไปโฟกัสตรงนั้น <chuckles>
อ่าคราวนี้ไม่แน่นะชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ถ้าคุณฟังเทปนี้จบโอ้โห
แต่ไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใดสำหรับ เก้าสิบเจ็ด คนหรือว่า สาม คนที่เหลือ
โอ้ไม่ผิดปกติแน่นอนเพราะว่าถ้าบอกว่าผิดปกติเนี่ยเรามาคิดดูง่ายๆคนที่มีปัญหาในช่วง
อืม
high school ช่วงโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ประกอบการทุกราย
อืม
อันนี้เขาอเมริกาวัดมานะแต่ไม่ได้ว่าจะให้คุณไปตีเขาหัวล้างข้างแตกไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเขาไปดูว่าคนที่ไม่ค่อยคิดในกรอบอ่ะ
แต่ <chuckles> ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันแบบเชิงเชิงมีความคิดแบบตัวเองแต่ไม่เชิงนอกรีตมากแต่จะเป็นปฏิวัติอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ปฏิวัติแบบว่าไปรัฐประหารไม่ใช่นะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
คือปฏิวัติกับสังคมว่าทำไมฉันต้องทำตามอย่างนี้
อือ ๆ ๆ
นี่ไงคือเขาบอกว่าคนที่มีโฟกัสสูงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นจัสตินการ์ดเนอร์บอกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างอย่างแรกก็คือต้องเอาเอามาเอามาต่อยอดก่อนเลยว่าเขาบอกให้ manage ก็คือเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
ให้บริหารจัดการพลังงานคุณอย่าไปมองเรื่องของเวลามากจนเกินไปอย่างที่บอกนิกบอกว่าคนบางคนอาจจะทำงานแค่หกสิบนาทีแล้วล้าแล้ว
อือๆ ค่ะ
หกสิบก็พักยี่สิบ
อือฮึ
บางคนบอกว่าเนี่ยคือเก้าสิบนาทีผมยังไปได้พี่เอาสักร้อยนาทีก็ได้
อือ ๆ ค่ะ
แล้วก็พักยี่สิบคือพักเนี่ยยังไงก็ต้องยี่สิบ
อ้าว ทำไมอะ <chuckles> เราทำงานนานแล้วพักนานไม่ได้เหรอ?
ก็ควร ก็อย่างที่บอกว่าสมองมันควรจะมีช่วงเวลาที่มันต้องแบบว่าตกมาแล้วก็มาดิ่งเป็นภาพเงียบ
ค่ะ
อ่านั่นคือช่วงนี้มันจะมีคลื่นบางอย่างเนี่ยเข้าทำให้สมองเนี่ยคือเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
ไอเราอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยเรายังพอไหวอยู่แต่ความเป็นจริงคือสมองกับร่างกายเนี่ยทำงานกันไม่ได้สัมพันธ์กันทุกเรื่องนะ
อือฮึ ค่ะ
คราวนี้อ่ะพอมาเรื่องนี้ต่อใช่ไหม จัสตินการ์เนอร์บอกว่า พวกเราสังเกตไหมว่าไอ้เก้าสิบกับยี่สิบเนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าคนทำงานเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งมีช่วงพักเที่ยง
ค่ะ
เวลาเรามองของสองอย่างเนี่ยอาจจะเป็นของเช่นแบบตัวนี้สีฟ้าตัวนี้สีเหลือง
ค่ะ อืม
ตอนแรกเรามองเห็นความแตกต่าง
อือฮึ
แต่พอเราทำงานสักพักนะไอ้คลื่นสองตัวนี้มันจะเข้ามาใกล้กัน
ค่ะ อือฮึ
แล้วพอทำงานจนล้าได้ที่เนี่ยนะมันจะเข้ามาทับกันจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยคือเราอะเห็นสองอย่างเนี่ยเป็นเรื่องเบลอๆมองความแตกต่างไม่ได้
อืม ค่ะ
นิกสังเกตไหมคนบางคนเนี่ยเวลาคุยกันสักพักเนี่ยเริ่มหลงประเด็น
อา ๆ สับสน
มันจะ
อืม
ไปเรื่องอะไรไม่รู้อะเหมือนกับเราเป็นต้นตอนเนี้ยนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เราก็ค่อยเราก็เริ่มงงกันนะแต่ประเด็นคือว่าอะไรไหมถ้าสมมุติว่าเรา เรารู้ว่านี่คือธรรมชาติของสมองใช่ไหม
ค่ะ
เราก็รู้ว่าก่อนที่มันจะครบเก้าสิบนาทีเนี่ยก็หยุดซะก่อน
ค่ะ
พอหยุดเสร็จปุ๊บพักยี่สิบนะไอ้สองอย่างนี้พอมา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 เริ่มประมวลผลใหม่มันจะห่างกันอยู่บนนี้อีกแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าอะไรคนที่มีการพักอย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างสม่ำเสมอนะ
ค่ะ
เขาอ่ะจะสามารถเห็นของสองอย่างเนี่ยให้มันมีเขาเรียกว่ามีคอนทราสต์มีความแตกต่างกันชัดเจน
อืม พี่คะ ทำไมเราต้องไปยึด เอ่อ ในเรื่องของเวลาด้วยว่าจะต้องเป็น หกสิบ นาทีนะ เก้าสิบ นาทีนะ เราสังเกตตัวเราเองได้ไหมว่าเรารู้สึกว่า เออ ช่วงนี้เรารู้สึกเหนื่อยแล้ว เพลียแล้ว เราต้องการพักแล้ว อย่างเงี้ย
ปัญหาคือว่าคนสมัยเนี้ยตอนที่บอกว่าหิวแล้วก็ไม่แน่ใจว่าหิวเพราะว่าความรู้สึกหรือว่าท้องหิว
อืม
ฉะนั้นที่นิกบอกว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยเพราะว่าฟังอีเนี่ยแล้วไม่ชอบมันอ่ะแล้วก็คือเบื่อกับคำพูดที่เสียดสีของมันหรือว่าไอ้คนที่ชอบด่าคนเราจะรู้สึกว่าเนี่ยเบื่อไม่อยากจะฟังแต่พอเราไปฟังคนที่แบบว่าเราชอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ
ฟังทั้งวันเราก็ไม่เบื่อ
ค่ะ ๆ
เขาถึงบอกว่าไอ้เนี่ยมันอาจจะมีความลำเอียงบางอย่างซึ่งมันจะไม่ตรงกับสิ่งที่สมองมันต้องการอยู่ไง
อืม อ้อ
นั่นคือเราลองใหม่ไหมเราลองว่าเนี่ยเอ่อมองนาฬิกาคร่าวๆแต่ไม่ต้องเป๊ะนะคือหมายว่าคือมองสักพักเนี่ยพอเข็มจบมาสักชั่วโมงหนึ่งเออถ้าไหวก็ควรจะอีกสักครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าไม่ไหวก็พักก่อนแล้วค่อยดูจริงๆแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคือเรื่องนี้เราเราอาจจะยังมองไม่เห็นตอนนี้แต่ถ้าเกิดเราทำไปสักพักเนี่ยจริงๆแล้วคือร่างกายมันจะบอกเองว่าแล้วจริงๆหกสิบหรือว่าเก้าสิบจะดีกว่า
อืม ค่ะ อืม แต่ส่วนหนึ่งเราต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์ตรงเนี้ย เวลาตรงเนี้ยมาควบคุมเราด้วยเพราะว่าเป็นเออ
อ่าเป็นแนวทาง
อาจจะเป็นผลระยะยาวในเรื่องของร่างกายเราส่วนหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งสังเกตไหมคนที่ที่พี่บอกว่าก่อนหน้านี้อยู่นานๆถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมลองไปสังเกตดูอันนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากแล้วไม่ได้ค้นพบตัวใครค้นพบกันเองนี่แหละคนถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
คือเจ็บออดออดแอดแอด
อืม
ถ้าร่างกายภูมิคุ้มกันต่ำโฟกัสไม่ค่อยมีสักพักนึงเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
มะเร็งอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่รู้นะก็คือคนสูบบุหรี่อาจจะเป็นมะเร็งในปอด
อืม ค่ะ
กินเหล้าก็มะเร็งในตับอะไรประมาณนี้
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนก็ตามนะร่างกายสุขภาพดีมากแต่เป็นคนที่แบบว่าคือทำอะไรบางอย่างเนี่ยคือเคร่งเครียดตลอดเวลา
ค่ะ
ตอนบั้นปลายชีวิตเนี่ยมีโอกาสสองอย่างอัลไซเมอร์กับพาร์กินสัน
อืม
มันเป็นแค่นี้จริงๆล่าสุดนะพี่ไปไปฮ่องกงมาไปเจอคนที่ซื้อคอนเทนต์ขายคอนเทนต์ด้วยกันเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคือเขาชอบช่วยเหลือคนแต่มีเรื่องหนึ่งไงว่าก่อนหน้านี้คือเขาเล่าแม่เขาให้ฟัง
อือฮึ
แม่เขาตอนนี้อายุแปดสิบห้าอยู่ฮ่องกงไม่เคยขึ้นรถเลยนี่
อืม
เดินเนี่ยเดินบนถนนนาธานเนี่ยเดินตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโต
ค่ะ อืม อืม
ทุกวันนี้แปดสิบห้านะ
ค่ะ
สามารถเดินได้ทำกับข้าวกินเองได้ทำทุกอย่างได้หมดแต่เป็นโรคอัลไซเมอร์
อืม อือฮึ
นั่นคือแต่เนี่ยขนาดอีกคนนึงนะมีเป็นเป็นเป็นเพื่อนเหมือนกันครอบครัวเจ็บปวดแตกไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ
สักพักก็เป็นมะเร็ง
อืม
อันนี้คือถามว่าถ้าเกิดเราเอาเรื่องของจัสตินการ์เดียนเข้ามา จัสตินการ์ดเนอร์เนี่ยเข้ามาปรับปรับใช้เนี่ยคือสมดุลร่างกายมันจะดีขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
อ่า คราวนี้เราก็จะมาต่อว่าแล้วคนที่จะโฟกัสได้เนี่ยจริงๆแล้วคือมันมีหลักการอยู่สองอย่าง
ค่ะ
หลักการแรกเขาบอกว่าคุณจะโฟกัสเรื่องนั้นแล้วก็คือแยกแยะความแตกต่างให้มันชัดเจนได้นั่นหมายความว่าคือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะคุณต้องเห็นภาพความสำเร็จที่ชัดเจน
คือเป้าหมายที่ตั้งไว้จะต้องเป็นภาพที่ชัดเจน
ไม่ใช่ภาพไม่ใช่ภาพเบลอๆ
อืม
เช่นสมมุติว่าเราเป็นนักเรียน
ค่ะ
ต้องการทำรายงาน
ค่ะ
บางคนก็คือมองว่าทำรายงานเนี่ยเออก็คงจะต้องไปหาอะไรอ่ะไปหาข้อมูลจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้เล่มนู้นใช่ไหมแต่คือไอ้ที่คิดอยู่เนี่ยเป็นอะไรเป็นขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าคนที่มีโฟกัสจริงๆนะคิดเนี่ยต้องคิดมองว่าภาพสำเร็จคืออะไร
อืม
ภาพสำเร็จคือ รูปเล่มรายงานหนึ่งเล่มที่มันมีการเย็บทุกอย่างเรียบร้อยมีการเขียนแล้วว่าเนี่ยรายงานนี้เสร็จโดยเด็กชายอะไร
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคืออะไรเห็นเลยว่าข้างในเนี่ยโอ้โหมันมีตัวหนังสือเยอะแยะมากมายมีแผนภาพแผนภูมิมีกล้องมีกราฟนี่คือหนึ่งเล่มแล้วคุณก็
ค่ะ
ชูมือถือว่านี่ไงทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเป็นการฝึกโฟกัส
อืม
แบบหนึ่ง
อืม
ไม่น่าเชื่อนะอย่างนี้แล้วคือเห็นไหมเราเคยพูดเรื่องเทปหน้าตนเองหลายๆครั้งเนี่ยเขาบอกว่าการมีภาพชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
อือฮึ
เรื่องที่สองคืออะไร ต้องมี deadline ต้องมี deadline ว่าไอ้ภาพที่คุณถือเนี่ย
ค่ะ
คุณอาจจะมีปฏิทินถือมาด้วยอีกอันหนึ่งว่าเนี่ยฉันทำสำเร็จแล้วภายในวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แสดงว่าคือจิตมันกำลังสั่งมาแล้วว่า
อืม
นี่คือภาพที่ประทับเมื่อตอนที่สำเร็จ
ค่ะ
นั่นคือเมื่อมีโฟกัสเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราอะสามารถที่จะก้าวไปอีกระดับหนึ่งของการโฟกัส
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องโฟกัสเนี่ย ตอนนี้คือ Social มันมีเยอะ คนก็อาจจะแบบว่ามีอุปกรณ์แบบ
อืม
อิเล็กทรอนิกส์อะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยมัน
ใช่
มัน มันเกี่ยวด้วยไหมว่าเอออาจจะขาดสมาธิหรือว่าการจดจ่อการสร้างภาพแห่งความสำเร็จอะค่ะ
เกี่ยวอย่างมากถึงมากที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าโฟกัสจริงๆแล้วคือมันคือการที่มีสมาธิแน่วแน่
อืม
อยู่ๆสักพักก็คือมีติ้งดังอะไรขึ้นมา
ค่ะ
หรือสักพักมันไม่ติ้งเราก็ขอเช็คมันเองเนี่ย
<laughs>
อ้าวใช่ไหมเราเราเช็คมันเองเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าอะไรเราไม่มีโฟกัสไง
อือฮะ
เขาบอกว่าฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเลิก multitasking
อ้าวแต่เขาอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของ ยี่สิบ นาทีในการพักไง
ถ้ายี่สิบทำไปเลยยี่สิบนาทีคือเอามาสองอันเลยทำแบบทำเต็มที่เลยแล้วก็เปิดไปอย่างเงี้ยเปิดไปสองอันพร้อมๆกันนะอย่างนี้นะ
เออ
คือทำให้มันบ้าไปเลยครับยี่สิบนาทีนะ
แต่คือแยกแยะ
แต่ตอนเก้าสิบนาทีห้ามทำ
อืม
เก้าสิบนาทีเขาบอกเลยว่าสิ่งพวกนี้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคืออะไรไหม ปิดครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าให้ปิดแบบว่าปิดแค่แค่เสียงนะ ควรจะปิดเลยด้วยซ้ำอ่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้คือโทรศัพท์มันมี
ค่ะตัดขาดไปเลย
บริการ voice mail
ค่ะ
ถ้ามันโทรมาหาคุณไม่ติดมันก็จะมีขึ้น เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเนี่ยคือมีคนพยายามติดต่อคุณอยู่
ค่ะ
และพวกอีเมลเนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าเขาส่งอีเมลมาแสดงว่าเขาไม่ต้องการความรีบหรอก
ค่ะ
ถ้าเขารีบจริงเขาคงจะโทรมา อ่ะจริงป่ะ
<chuckles> บางทีก็รีบนะคะพี่ <chuckles>
อ่ะถ้ารีบต้องโทรมามันไม่ใช่อีเมล คราวนี้เขาบอกว่านี่ไงคือ stop multitasking
ค่ะ
หยุดมันซะแล้วไอ้โฟกัสที่ว่าเมื่อกี้มันจะแยกแยะได้ดีขึ้นข้อที่สองคือที่เขาบอกว่า
อืม
ให้กำจัดเลยนะให้กำจัดสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่มันมาทำให้เราเนี่ยคือเฉยๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิ
อือฮึ ค่ะ
เช่นสมมุติว่าท่านกำลังเขียนบทความอยู่
ค่ะ
ถ้าท่านเปิดทีวีทิ้งไว้
อืม
ไอ้อย่างเงี้ย ควรจะปิด
ค่ะ
พอปิดไปแล้วเนี่ยนะขณะเห็นจอเปล่าๆเนี่ยยังมองเลยเนี่ยนะ
<laughs>
คุณต้องเอาทีวีออกหรือไม่คุณก็ต้องเดินออกจากไปที่นั้น แล้วเขาถึงบอกกันว่าเนี่ยถามว่าแต่นักเขียนนักเขียนบางคนสังเกตไหมนี่คิดกลับเลย
ค่ะ
พอไปอยู่ที่เงียบมากเนี่ยไปอยู่ห้องสมุดเขียนไม่ได้
เขาจะคิดไม่ออก อืม
ไปอยู่ที่อะไรร้านกาแฟเขียนออกเพราะว่าอะไรไอเสียงที่ว่าคุ้นๆก็คือเสียงนั่นแหละเสียงที่คนคุยกันใช่ไหมแต่ว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้เรื่องคืออะไรไง
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าไอเสียงนั้นนะทำให้คุณมีสมาธิคุณก็ต้องไปปรับดูว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณมีสมาธิ
อืม ใช่ อือฮึ
ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมครับถ้าเงียบมากบอกโอ้โหพี่ถ้าเงียบมากผมไม่มีสมาธิ
ค่ะ
คุณก็ไปนั่งร้านกาแฟแล้วก็อัดอัดเทปมันมาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เปิดวนไปวนมาในในออฟฟิศนั่นแหละก็ใส่หูฟังกันนะนั่นอาจจะมีสมาธิก็ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ เออ
ฉะนั้นคือสิ่งสำคัญคือว่าต้องกำจัดสิ่งที่มันทำให้เราวอกแวกเนี่ยออกไปให้หมดแม้แต่กระทั่งของบางอย่างที่ตั้งบนโต๊ะ
อืม อือฮึ
เช่นบางคนตั้งบนโต๊ะมีปฏิทินอันนึงแล้วก็เขียนวันนี้ฉันจะไปทะเลนี่ฉันจะต้องไปโทรหาไอ้คนนั้นฉันต้องสั่งพิซซ่าตอนนี้
<laughs> ค่ะ
อันนี้ปิดเก็บเข้าลิ้นชักไปก่อน
อืม
แล้วจริงๆก็คือโฟกัสจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม ประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คงเป็นเรื่องของ เอ่อ การที่เราจะต้องโฟกัสเพื่อที่จะให้ เก้าสิบ นาทีของเราในช่วงเวลาของการทำงาน แปด ชั่วโมงเนี่ย มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ เราจะมีอีกหลายประเด็นนะคะ รวมถึงเชื่อมโยงมากับการทำงาน การทำธุรกิจสำหรับคนที่ทำธุรกิจจานดาวเทียมด้วยจะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ